สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน ไม่ได้สอนหรอกครับเอามาแนะนำเพื่อใช้ประโยชน์ การหาสาม สี่ ห้าครับ ครับ ด้านสาม ด้านสี่ด้านห้า โดยมากถ้าเรารู้ โดยมากเราจะหาด้าน หนึ่ง ถ้าไม่ทำก็สอบก็ทำเกี่ยวกับงานเนี่ยนะครับ สมมติเรารู้ด้านมุมด้านนี้ครับ ด้าน A มุม A ด้าน A ด้าน A นะครับ เราจะหาด้าน B จะหาด้านนี้ ก็ใช้ไปกดในเครื่องคิดเลขนะครับ ให้กดแทน A นะครับ ตามนี้เลยครับ แทน A ก็จะได้ A เขียนแทน A คูณด้วย A ก็จะได้ด้าน B นะจะได้ด้าน B เนี่ยนะครับ ต่อไปถ้าจะหาด้าน A ด้าน A เล็ก นะครับ ด้านนี้ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ก็ ใช้ แทน B กดในเครื่องคิดเลขนะแทน B คูณด้วย B ก็จะได้ด้าน A นะครับ อันนี้ก็คือรู้มุม A รู้มุม B นะครับ ก็จะหาได้ครบทุกด้านแล้วส่วนด้าน C นี้ก็ใช้ ในเครื่องคิดเลขจะมีโพล่านะครับ โพล่าก็กดโพล่าเข้าไปนะครับตามนี้เลย ถ้าสมมติเราจะอยากรู้ด้านมุมนี้ก่อน อ่าเราต้องการหาด้าน C เรารู้ ด้าน A ด้าน B เราจะหาด้าน C ก็กดโพล่า ถ้าเราจะรู้มุมมุมมุมตัวไหนก่อนให้ใส่ด้านก่อนสมมติเราจะรู้ด้าน A มุม A ใส่ด้าน A ก่อนครับ โพล่าวงเล็บ A มา B จะได้ระยะ C แล้วก็จะได้มุม A นะครับ อ่าส่วนด้านนี้ถ้าเราอยากรู้มุม B เราก็ใส่ด้าน B ก่อน ตามนี้นะครับ โพล่า B มา A วงเล็บปิด กดมาก็จะได้ระยะ C นะครับระยะตัว C นี้ ก็จะได้มุม B นะครับ กดในเครื่องคิดเลขครับ บางทีโพล่ามันอาจจะไปเก็บใน x กับ y E กับ F นะครับ ก็ไปกดดูมันจะไปเก็บไว้ในนี้ครับ อ่าวันนี้ก็ เพื่อเกิดประโยชน์นะครับ อืม ส่วนมากเราจะหามุมหามีมุมแล้วหาระยะกันไม่ได้ วันนี้ก็เลยเอามาฝากง่ายๆครับ ใช้แทนนะครับ ดูตามตัวอย่างนี้นะครับ แทน ทวนอีกรอบครับ เดี๋ยวเราจะทวนให้อีกรอบครับ นี่ใช้ ด้าน C ด้าน C นี่คือ polar นะครับ แทนค่า polar ถ้าอยากได้ มุมด้านไหนก่อน ให้ใส่ด้านนั้นนะครับ ใส่ด้าน B ก็จะได้มุม B ใส่ด้าน B ก่อน ถ้าใส่ด้าน A ก่อนก็จะได้มุม A นะครับตามนี้ ครับ ส่วนวิธีหาระยะ รู้มุม นะครับ ใช้ตัวนี้ แทน A เรารู้ แทน A ก็จะได้ B แทน A แล้วก็กดคูณ ระยะก็คือในที่นี้ก็คือ แทน A แล้วก็คูณด้วย A เล็กก็จะได้เท่ากับ B ด้าน B นะครับ ส่วนด้าน ด้านนี้ก็ ด้าน A ก็ ส่วนเราจะหาด้าน A ก็ แทน B แล้วก็คูณด้วย B ก็จะได้เท่ากับ A เล็กนะครับด้าน A ครับตอนนี้ก็จะหาได้ครบกระบวนการนะโดยใช้เครื่องคิดเลข ธรรมดาก็หาได้แล้วนะครับ ครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเผื่อได้เกิดประโยชน์ ครับ